สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องรัฐบาลกับฝ่ายค้านนี่ก็ยังคงอลวนอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่เรื่องนั้นต้องข้ามไปก่อนครับท่านโอ้ยโดยวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าจะหยุดแล้วนะเนี่ยเรื่องการทำข่าวของพลแล้วก็แตนอะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้แทบซุกหัวหนีกันเลยทีเดียวนะครับท่านหลังจากที่เรวัชกลิ่นเกษรแล้วก็รองแต้มวิชัยสังประภัยควงหนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมได้ทำการไปแจ้งความเพิ่มอีก2คนแล้วนะครับท่านสาว่าวันนี้หลังจากมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นโอ้ยตอนนี้ซวยข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยตอนนี้โอ้ยมันได้มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชื่อว่าช่อง YouTube นางฟ้าซาตานส้นตีนส้นมืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยที่ออกมาซัดรายการโหนกระแสเป็นโหนกระสือเนี่ยเอาเนี่ยอะไรวะเนี่ยตำรวจ2คน3คนเนี่ยมาเนี่ยได้อะไรอะไรประมาณนี้โอ้ยเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าแทบซุกหัวหนีแล้วนะครับท่านโดยสำนึกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวครับท่านช่อง YouTube นางฟ้าซาตานส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอัดคลิปโลกราบขอโทษเรวัชกลิ่นเกษรครับท่านอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวโดยมีการอัดคลิปขอขมานะครับท่านผู้ชมขอโทษพลตำรวจโทเรวัชแต่ตอนนี้คงสายไปแล้วนะเนี่ยหลังจากตอนนี้มีข่าวลือสะพัดหนาหูมาที่หูผมนะครับท่านล่าสุดฟ้องไปแล้วยูทูบเบอร์อีก2คนที่ด่านี้นะครับท่านผมไม่รู้ว่านางฟ้าซาตานอะไรนี่จะโดนไปหรือยังนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ครับท่านพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรนั้นเนี่ยฟาดเดือดครับท่านจ่อจะล่าตัวนางฟ้าซาตานหรือไม่นั้นเนี่ยตามที่สำนักข่าวทีวีภูส่งเข้าประกวดกับประเทศเตรียมใช้กฎหมายจัดการอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวโอ้ยอันนี้ก็สำนึกแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านอันนี้อาจจะซวยข้ามภพพังข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากตอนนี้นั้นเนี่ยหนุ่มกรรชัยครับท่านหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนั้นก็คือภูดิตกำเนิดพลอยนะครับท่านผู้ชมได้ทำการโพสต์หมายศาลหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องอะไรจ้าเฮ้ยเรื่องที่ว่าเนี่ยมาอะไรวะเนี่ยข้ามปีนะครับท่านผู้ชมประกาศข่าวครับท่านส่งข่าวข้ามปีข้ามชาติกันเลยทีเดียวเป็นการอะไรวะเนี่ยข้ามปีนะครับท่านผู้ชมโดยแห่ถามนั้นเนี่ยแห่ทายครับท่านหนุ่มกรรชัยฟ้องใครส่งท้ายปีลั่นแรงหนุ่มกรรชัยเนี่ยผมไม่ชอบเห่าแต่ผมชอบกัดจมเขี้ยวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรียกว่าซวยข้ามภพยับข้ามปีกันเลยทีเดียวหนุ่มกรรชัยโพสต์รูปดำเนินคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับท่านผู้ชมคดีนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสพอสมควรกันเลยทีเดียวแล้วก็ทำให้โซเชียลทั้งหลายแหล่เนี่ยแห่ถามเฮ้ยวาสนาผู้ใดหนอที่จะได้หมายศาลขนาดเจ้าตัวนะครับท่านฟาดแรงผมไม่ชอบเห่าชอบกัดจมเขี้ยวอะไรประมาณนี้ ก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นั้นหมายศาลอาจจะล่อนไปถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยตอนนี้ก็แบ่งเป็น2สายนะครับท่านผู้ชมฝ่ายหนึ่งก็เชียร์ลุงพลนายชัยพลวิภาอะไรประมาณนี้อีกฝ่ายหนึ่งล่ะจ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็เชียร์พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็รองแต้มวิชัยสังประภัยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวมันเกิดมาจากอะไรวะเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมจะเรียกว่าความหมั่นไส้ได้หรือไม่เพราะอะไรเหรอจ้าโอ้ยมันมีหลายกรณีนะครับท่านผู้ชมโดยเมื่อวานนี้นางพลแล้วก็นางแตนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมได้โล่นั้นเนี่ยพาทนายมานะครับท่านผู้ชมแถลงการไว้เฮ้ยเราก็นึกว่าคำสั่งคณะปฏิวัติอะไรประมาณนี้หลังจากที่มีการยึดอำนาจประกาศอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสื่อจี้ถามว่าเฮ้ยเนี่ยอธิบายมาหน่อยได้ไหมเนี่ยว่าจะฟ้องใครบ้างเนี่ยยกตัวอย่างมาสักคนสองคนสุดท้ายเป็นอย่างไร เนี่ยบอกเนี่ยคุณก็น่าจะรู้กันอยู่สื่อก็เหลือเกินแล้วเนี่ยบอกไม่รู้ไม่รู้บอกมาหน่อยอะไรประมาณนี้สุดท้ายหน้าเจือนนะครับท่านผู้ชมทนายหันไปมองหน้านางแตนครับท่านแล้วก็เงียบนะครับท่านผู้ชม dead air ตายไม่กันเลยทีเดียวเฮ้ยโดยถ้าเกิดเป็นผมนะเนี่ยอย่างแรกที่ผมจะทำเลยคืออะไรจ้าอันนี้ถ้าเป็นตัวผมนะครับท่านผู้ชมผมจะต้องปลดทนายทีมนี้ไปก่อนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรล่ะจ้าเพื่อที่จะได้สู้คดีได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นก็เรื่องของเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความนั้นเนี่ยสวัสดีปีใหม่ครับตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นการเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีของแฟนคลับที่ไม่ชอบลุงพลครับท่านแต่คนที่ชอบลุงพลนั้นหลงเข้ามาฟังท่านอาจที่จะคารากระซังเล็กน้อยถึงปานกลางสวัสดีปีใหม่จ้าพร้อมกับลงข้อความครับท่านเป็นภาพหมายศาลคดีความอาญาระหว่างนายภูดิตกำเนิดพลอยหรือว่าหนุ่มกรรชัยนะครับท่านผู้ชมกับบุคคลหนึ่งครับท่านซึ่งมีการปิดรายชื่อด้วยหมึกสีดำในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาพร้อมพิง ไม่ใช่พร้อมพิมพ์ข้อความสีแดงบนภาพว่าวาสนาผู้ใดหนอที่จะได้รับหมายศาลนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ในช่องความคิดเห็นครับท่านชาวเน็ตแห่ทัวร์ลงกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียววาสนามาถึงหรือยังเองอ่ะอีเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดยมีคนเข้ามาตอบกลับจำนวนมากอย่างอีเจี๊ยบเรียบด่วนนี้ต้องศาลเตี้ยเท่านั้นพี่หนุ่มอะไรประมาณนี้แล้วก็สงสารอีเจี๊ยบจังโดนเป็นประจำแต่สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าฟ้องอีกแล้วเหรอพี่หนุ่มกี่ปีจะจบกันอะไรแบบนี้นะครับท่านหนุ่มกรรชัยก็เข้าไปตอบทันควันกันเลยทีเดียวผมไม่ชอบเห่าผมไม่ชอบกัด ผมชอบกัดลงเขี้ยวครับพี่โถไม่รู้ว่าโถไหนนะครับท่านผู้ชมและไอ้พวกที่ชอบเห่าเห่าแล้วงับเนี่ยเวลาเขาสะบัดทีนึงมันหลุดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมันก็หลุดแล้วอ่ะพี่อะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอันนี้ก็นับว่าเป็นการซวยท้ายปีนะครับท่านผู้ชมส่งท้ายปี 2566 กันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าวาสนาผู้ใดนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ใช่วาสนาผมอย่างแน่นอนแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เอามานำมาแถลงตอนนี้โดยช่องของอีซี่ยุคนนะครับท่านผู้ชมหรือว่าคุณหนึ่งยุคนวิเศษสังนั้นผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โร่ออกมาแล้วครับท่านบอกว่าเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแฟนคลับหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับนายชัยพลหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โล่มาบอกไว้เฮ้ยยุคนก็ระวังตัวไว้ระวังตัวไว้เรื่องอะไรหลังจากคุณยุคนทำข่าวเกี่ยวกับนายชัยพลนี้อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็โล่แล้วครับท่าน ไม่รู้ว่าจะโดนฟ้องหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเราก็สับสนเล็กน้อยถึงปานกลางแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมวันหยุดวันปีใหม่นี้ผมก็ไม่ได้หยุดกับเขาเลยนะครับท่านผู้ชมก็มาสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีอัลมอนด์นะครับท่านผู้ชมก็มีสั่งซื้อกันเข้ามาได้ทุเรียนทอด100 กรัม140 บาทปลาหมึกบดปลาหมึกทุบมีหมดนะครับท่านผู้ชมอ๋อยังมีขายอยู่ครับท่านยังไม่หมด Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชมจัดโปรถึงวันที่5 มกราคม200 บาทพร้อมส่งครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวมาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้าสู่หมวดอื่นบ้างครับท่านหลังจากที่ตอนนี้พลแตนนะครับท่านผู้ชมแทบจะโอ้ยหัวมุดตุ่มหัวมุดเมนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั่นก็ช่างกันมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมฉายาพรรคแมลงสาบหลังจากที่โดนใบก้อนแล้วก็ปราบไม่ค่อยตายนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคแมลงสาบนี่มัน แข็งแกร่งเหลือเกินกันเลยทีเดียวในเรื่องการวิวัฒนาการอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้ามาอีกแล้วครับท่านหลังจากตอนนี้นะเนี่ยคนแห่ไหลออกจากพรรคนี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมรับไม่ได้ที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่นั้นเนี่ยได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกก็มีการเล็งกันไว้นะครับท่านผู้ชมเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเดียววัฒนยาจะต้องเข้ามากู้ชีพกู้หน้าประชาธิปัตย์หรือเปล่าเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่าดูภาพเป็นคนรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายก็แห้วครับท่านเพราะว่าอยู่พรรคนี้นานไม่ถึง4ปีนะไม่ถึง5ปีนะครับท่านผู้ชมมันเป็นกฎหมายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของพรรคนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะหลังจากก่อนหน้านี้นะครับท่านนางติ่งมานิกาบุญมีตระกูลอะไรประมาณนี้ก็ได้สมัครลงเป็นหัวหน้าพรรคเว้ยเฮ้ยแล้วก็ลั่นนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัวเองไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ยังไงต่อตัวเขาเองก็จะลาออกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลาออกไปเป็นดาว TikTok เต็มที่แล้วครับท่านแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประสานงานกันแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนเก่านั้นเนี่ยที่นำพาพรรคตกต่ำไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าครับท่านต่ำเตี้ยเลียดินสอนมวยรัฐบาลถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ากลัวซักฟอกย้ำอภิปรายตามเนื้อผ้านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าผ้าแบบไหนครับท่านจะเป็นผ้าลิ้นดินริมเขียวหรือเปล่านะก็ช่างกันมันไปก่อนแล้วก็ตอนนี้ไหมสิริกัญญาครับท่านก็โผล่เหน็บรัฐบาลนั้นเนี่ยเศรษฐาทวีสินจัดงบไม่ต่างจากรัฐบาลประยุทธ์พบซ้ำซ้อนหลายหน่วยงานอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรชัยธวัฒน์ตุลาธนชวนครับท่านไม่ใช่ชวนหลีกภัยนะเนี่ยชวนจับตาทางการเมืองปี67หากมีการปรับครม.นั้นเนี่ยแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งนี้จะได้นั่งรัฐมนตรีหรือไม่ลั่นอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องการเปลี่ยนตัวนายกนะครับท่านผู้ชมและพร้อมกันนี้ได้ทำการเฉ่งเศรษฐาทวีสินอะไรประมาณนี้อารมณ์ร้อนง่ายเนี่ยควรจะไปเป็นฝ่ายค้านเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นฝ่ายค้านยากวะเนี่ยเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะสวดันโหวตไปแล้วนะครับท่านผู้ชมให้เศรษฐาทวีสินนั้นเนี่ยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก้าวไกลล่ะจ๊ะโอ้ยก้าวไกลนี่ก็ต้องเห็นใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมได้อุตส่าห์เป็นที่หนึ่งนั้นเนี่ยแต่ว่าไม่มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลได้อะไรทำนองนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะหลายภาคส่วนก็มองนั่นเนี่ยเฮ้ยไหนบอกว่าได้เสียงสวครบแล้วอะไรประมาณนี้บ้างก็ทวงนั่นเนี่ยสวครบแล้วกี่โมง อีกภาคส่วนก็บอกว่าเนี่ยอาจจะโดนสวต้มนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอจ๊ะเพราะว่ามันมีอำนาจอะไรบางอย่างนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรโอ้ยกูเกือบหลุดไปแล้ว ก็ต้องติดตามนะเนี่ยโดยมีการอ่านไม่ใช่มีการเอ่ยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยมีอาการอารมณ์ร้อนอะไรประมาณนี้ชัยธวัฒน์ก็ลั่นเนี่ยไม่พอใจก็โวยวายแบบนี้ควรจะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ควรเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้แฟนคลับก็เดือดนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยเป็นฝ่ายค้านไม่ได้หรอกเพราะอะไรล่ะจ๊ะเพราะพวกคุณเป็นอยู่นะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ผมเห็นแล้วผมก็ปวดใจอยากจะเดินไปสงบสติอารมณ์ใช่ไหมไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอยากจะเดินไปให้เขาสันติไมตรีกันไว้ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ว่ะก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านโอ้ยการเมืองมันก็น่าเบื่อน่าวุ่นวายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องขอชี้แจงแถลงเรียนไขหน่อยนะครับท่านหลังจากที่ผมทำข่าวแล้วกูก็ลืมว่าจะพูดช้านี่หว่าเฮ้ยหลังจากที่ผมทำข่าวมา4 3 5 ปีนะครับท่านผู้ชม3ปี4ปีอะไรทำนองนี้มันก็จะได้มีสื่อหลายสื่อนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอาทิตย์หน้ารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยจะจบแล้วเนี่ยอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยอีกเดือนหน้าเนี่ยประยุทธ์ไปแล้วอะไรทำนองนี้แล้วมันทำให้ผมค้นพบความเป็นจริงนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกผมก็เชื่อแบบนั้นครับท่านแต่สุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะแม่งทำหาทำหอกอะไรไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์มันก็อยู่จนครบอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้ผมเริ่มปลงแล้วครับท่านปลงเพราะอะไรปลงเพราะว่ายังไงก็อยู่ครบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมทายว่าเป็นแบบนี้ครับท่านซึ่งสวนทางกับนายตู่จตุพรแล้วก็อีกหลายๆคนกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้นายสามารถเจนชัยจิตวัฒนะหรือว่าวานิชอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาซัดก้าวไกลอะไรประมาณนี้โดยนายสามารถครับท่านย้อนให้ก้าวไกลดูนะเนี่ยโวลั่นพรรคแมลงสาบเลยไม่ใช่โวลั่นนะเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ช่วงพีคนะเนี่ยช่วงขาขึ้นที่เขาบอกว่าเป็นอะไรวะเนี่ยส่งเสาไฟฟ้าลงก็ชนะเขาได้คะแนนมากถึง18ล้านเสียงนะเนี่ยแล้วก็มีการเทียบกับก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมว่าจุดจบเนี่ยจะเป็นแบบประชาธิปัตย์หรือไม่อะไรทำนองนี้โอ้ยตายแล้วตายแล้วเนี่ยเอาก้าวไกลไปเทียบกับประชาธิปัตย์นี่แม่งเสียชื่อหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมันคนละเกรดคนละชั้นกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยประชาธิปัตย์นี่มาส่งเสาไฟฟ้าลงก็จริงนะครับท่านผู้ชมในสภาไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยเว้ยเฮ้ยโดดเด่นอย่างเดียวเนี่ยเรื่องคนพาไปม็อบนะครับท่านผู้ชมชวนคนไปเป่านกหวีดอะไรทำนองนี้เฮ้ยชวนหลีกภัยฟังอยู่คุณอย่าเพิ่งยิ้มเฮ้ยหลังจากที่ผมได้เห็นภาพนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยนะเนี่ยนายหัวชวนอะไรประมาณนี้ได้ทำการห้อยนกหวีดถามห้อยไปไหนห้อยไปเป่านกหวีดไล่ยิ่งลักษณ์นะครับท่านแล้วก็มีการห้อยเข้าสภาด้วยหรือไม่อะไรทำนองนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรกลายเป็นคนดีเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีภาพนั้นเนี่ยตอนที่มันยังเป็นประธานสภาอยู่ได้มีภาพทำการกวาดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมกวาดพื้นสภาเทพไทยเสนพงษ์อะไรพวกนี้ก็โอ้ยเชิดชูนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณชวนหลีกภัยเก่งเหลือเกินถามเก่งตรงไหนหายเวรได้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วกูถามว่าเก่งตรงไหน บอกว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยเนี่ยโอ้ยเป็นตั้งประธานสภาแต่ว่ามีการกวาดพื้นนะครับท่านผู้ชมกูก็งงครับท่านกวาดพื้นแบบนี้ผมก็ทำได้นะเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมแลมโบ้เสกสกลครับท่านนักร้องเสียงดีนะเนี่ยทรพีจนได้ดีทุกคนหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้มันก็เงียบหายไปในสายลมกันเลยทีเดียวโอ้ยกลายเป็นคนอกหักคู่นะครับท่านแลมโบ้สีนวลแล้วก็นายหมอวรงค์อะไรทำนองนี้หลังจากที่อกหักนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้ก็แห่หาครับท่านไม่ใช่แห่อะไรนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แห่หาว่าเนี่ยไอหัวหน้าพรรคคนใหม่ของไอพรรควรงค์เนี่ยไทยภักดีอะไรประมาณนี้มันหายหัวกระบาลไปไหนหลังจากมีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่แล้วก็เปลี่ยนจากชุดสีเหลืองมาเป็นชุดสีเขียวเปลี่ยนหัวหน้าพรรคใหม่เพื่ออะไรเพื่อ reset ประเทศนะครับท่านแล้วก็สถาปนาราชาธิปไตยหลังจากนั้นเนี่ยก็หายไปในสายลมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าพรรคคนใหม่ของวรงค์แม้แต่อู้แวนโกะแล้วก็คชโยธีก็ยังไม่อยู่ด้วยแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วก็หลังจากที่ออกมานะครับท่านผู้ชมมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โอ้ยมันก็โดน112เลยนะครับท่านผู้ชมว่าลงหลังจากนั้นเป็นอย่างไรว่าลงช็อกครับท่านว่าลงงงนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาเองเนี่ยเฮ้ยโวลั่นฝ่ายปกป้องสถาบันโดนร้องเข้าข่ายหมิ่นมาตราเอ้ยไม่ใช่เข้าข่ายโดนร้องมาตรา112เสียเองอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะหายช็อกหรือยังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ต้องติดตามต่อไปโดยใครบอกว่าลงเป็นคนนอกคอกนี่ผมเถียงขัดใจนะครับท่านผู้ชมขนาดไปเปิดตัวสสอะไรพวกนี้มันยังเปิดตัวในคอกเลยแบบนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นคนไม่นอกคอกนะครับท่านผู้ชม แล้วได้อะไรไหมจ๊ะได้นะครับท่านแต่ว่าได้ที่ว่านี้เลือกตั้งยับเยินครับท่านในเรื่องการพ่ายแพ้นี่มันก็ยังเก่งเหลือเกินไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวฝากดร.เสรีวงษ์มณฑานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกมาเส่งชัชชาติอย่างนั้นออกมาเฉ่งเพื่อไทยอย่างนี้ออกมาเฉ่งก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยดีที่สุดเลยก็คือพรรคของประยุทธ์อะไรพวกนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะวันนี้เสรีเดือดนะครับท่านผู้ชมเสรีสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพรรคก้าวไกลเนี่ยได้คะแนนเสียงคนรุ่นใหม่แบบนี้ดร.เสรีห่วงนะครับท่านผู้ชมห่วงประชาชนอะไรทำนองนี้กูว่างงครับท่านโดยเสรีโวลั่นนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่จะดึงเด็กวัยรุ่นออกมาจากการเป็นผู้สนับสนุนพรรคสีส้มอะไรประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะหมายถึงก้าวไกลนะครับท่านโดยเสรีโผล่หัวกระบาลครับท่านนักวิชาการ70ไม่ใช่นักวิชาการ 70-80 ปีไม่รู้มันหลุดมาจากสงครามโลกสงครามเย็นหรือเปล่านี้ก็ไม่น่าจะใช่นะเนี่ยชี้การจะดึงเด็กวัยรุ่นให้ออกห่างจากผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลพรรคส้มอะไรประมาณนี้เป็นเรื่องที่ยากมากเพราะอะไรเหรอจ๊ะโอ้ยหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมมันเขียนยาวไปเรียงความเลยดีกว่าแล้วก็ท่อนสุดท้ายนะเนี่ยบอกว่าลองมาเปลี่ยนข้อความที่เราจะพูดคุยกับคนเหล่านี้นะเนี่ยที่หมายถึงเด็กอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นการให้พวกเรามองเขาเป็นผู้หวังดีแทนที่จะมองเป็นคนช่างตำหนิกันดีกว่าไหมเลิกด่าเลิกใช้ข้อความหยาบคายเมื่อวานมันก็เพิ่งใช้หรือเปล่าวะเนี่ยเลิกด่าเลิกใช้ข้อความหยาบคายกับพวกเขานะเผื่อจะดึงเด็กๆกลับมาได้บ้างอะไรประมาณนี้โดยกลับมาเป็นอะไรล่ะจ๊ะกลับมาสนับสนุนรัฐบาลที่โอ้ยแบบนี้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็น่าจะยากนะครับท่านผู้ชมโดยคนที่ชอบก้าวไกลนี่เขาก็ชอบก้าวไกลเว้ยเฮ้ยคนที่ชอบรวมชาติรวมไทยเขาก็ชอบพรรคนี้คนที่ชอบเพื่อไทยก็ชอบไปนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะยากนะครับท่านผู้ชมเราจะเปลี่ยนใครนี้โอ้ยแนะนำให้ดูตัวเองก่อนดีกว่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของแกนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่อยากจะไปทำอะไรมากไอ้ไม่ใช่ก็ไม่อยากจะไปวิจารณ์มากครับท่านเดี๋ยวมันจะเรือหายกันใหญ่หรือเปล่าแล้วก็ช่างกับมันไปก่อนก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เฮ้ยข้ามปีข้ามภพกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้เรื่องอะไรกันอีกวะเนี่ยเดี๋ยว อ๋อมีการเช็คเรตติ้งนะครับท่านผู้ชมบล็อกเชนโพอะไรประมาณนี้หากเลือกตั้งวันนี้พรรคไหนจะมาอันดับหนึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะต้องอ่านนะครับท่านผู้ชมน่าจะทายได้เลยครับท่านว่าน่าจะเป็นก้าวไกลตอนนี้เพราะกระแส fever อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตามที่ประชาชนทั้งหลายออกมาทำโพลเฮ้ยแล้วก็ชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับท่านผู้ชมหัวหน้าก้าวไกลคนใหม่นั่นเนี่ยก็ออกมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยการที่รอบหน้าจะได้คะแนนเป็นที่หนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆการรักษามาตรฐานตัวเองนี้ของพรรคนี้นั้นโอ้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะได้หรือไม่อะไรทำนองนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้หลังจากนายตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาฟันธงไว้เฮ้ยว่าปีนี้นั่นเนี่ยทักษิณชินวัตรจะได้ทำการออกจากอะไรวะเนี่ยคุกอะไรประมาณนี้ออกจากโรงพยาบาลได้ไปฉลองปีใหม่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะครับท่านผู้ชมสุดท้ายวันนี้น่าจะหน้าแตกแหกยับเยินกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยยังไม่มีปรากฏหมายว่าจะได้ออกนะครับท่านและเป็นอย่างไรต่อดิ้นต่อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอยากรู้ไหมทำไมยิ่งลักษณ์ชินวัตรรอดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าปีหน้าเนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเตรียมตัวจะกลับไทยเฮ้ยแล้วก็บางสื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลายคนกันเลยทีเดียวมองว่าเนี่ยยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยมีความ popular มากนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรเหรอจ๊ะ ไม่รู้นะครับท่านโดยผมเองนี่ก็ยังคง เฝ้ามองอยู่เลยนะเนี่ยว่าความเป็นไปจะเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ก็ยังคงสวยอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยโอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านโดยได้รับการขนานนามว่าเป็นนายกหญิงที่สวยที่สุดอันนี้ก็ถูกต้องนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นนายกหญิงคนแรกของประเทศกันเลยทีเดียวหรือว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยอะไรทำนองนี้โอ้โหติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งครับท่านข้ามผ่านไปก่อนสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้อะไรกันดีวะเนี่ยก้าวไกลชนะเลือกตั้งเหตุการณ์ที่สุดของปี66นะครับท่านผู้ชมทั้งพิธาแล้วก็สิริกัญญาคว้านักการเมืองแห่งปีอะไรประมาณนี้โดยแห่งปีก็เป็นของก้าวไกลไปนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะเฮ้ยหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินครับท่านห่วงช่วงเขาดาวรับปีใหม่ขอผู้ประกอบการเช็คบิลความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆนานาอะไรประมาณนี้โอ้โหก็ต้องไม่รู้ว่าจะแหลงผืนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์อย่างที่ได้แถลงเรียนบอกไปแล้วนี้ก็ได้โผล่ออกมาแล้วเนี่ยสอนมวยรัฐบาลถ้าไม่ได้ทำอะไรผิดอย่ากลัวซักฟอกย้ำอภิปรายตามเนื้อผ้านะครับท่านผู้ชมไอ้เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าหลายๆอย่างนะครับท่านสอนให้รู้ว่าอะไรจ้าหลังจากที่ผมอยู่กับความเป็นจริงเรื่องข่าวมานี้สอนให้รู้ว่าการที่บอกว่าเนี่ยอาทิตย์หน้าจะไปจริงนี้แม่งไม่มีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มีอะไรมันหนุนหลังอยู่นี่ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ครับท่านในการที่จะปราบอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านก็ต้องเติมไปด้วยและไอ้ม็อบเนี่ยที่จะมีเนี่ยออกมาเนี่ยจะมีอีกหรือไม่หลังจากสวตัวตึงนะครับท่านผู้ชมกิติศักดิ์วรัตนวราหาอะไรทำนองนี้บอกว่าเนี่ยปีหน้าน่าจะมีม็อบไว้เฮ้ยแล้วก็หวนนึกไปถึงตัวเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมใช่ม็อบนกเขาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้หรือว่าม็อบไอ้จตุพรหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนี้ถ้าเกิดมีม็อบสองแบบนี้นี้ก็ออกมายากครับท่านจัดม็อบแม่มึงเอ้ยรอบที่แล้วเนี่ยคู่กับม็อบราษฎรนะครับท่านผู้ชมหวังจะเทียบซีนหาแสงหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจม็อบราษฎรโอ้โห ทำไมคนเยอะแบบนี้วะเนี่ยมันเยอะเหลือเกินเลยม็อบจตุพรล่ะจ๊ะโอ้โห อะไรกันวะเนี่ยวังเวงเฮ้ยอย่างกับป่าช้าวัดดอนเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไปเดินตอนตี 2ตี 3นั้นต้องวิ่งถามทำไมต้องวิ่งนึกว่าเงียบนะครับท่านผู้ชมนึกว่าเป็นเหมือนกับดึงปนุดดึงอะไรวะปนุดดึงเหมือนป่าช้าเอ้ยสลับสลวนหมดแล้วว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้วาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านนั้นขับรถอย่างมีความสุขนะครับท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนก็ขอให้สุขสมหวังครับท่านคิดเงินขอให้ได้เงินคิดงานขอให้ได้งานคิดอยากจะได้รางวัลที่1ขอให้ได้รางวัลที่2นะครับท่านผู้ชมเพราะรางวัลที่1นั้นผมขอจองครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะจองได้หรือไม่เพราะไม่เคยซื้อหวยไม่เคยซื้อลอตเตอรี่แต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ จึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่านวันปีใหม่ขอให้มีความสุขนะครับทุกคนสวัสดีครับผม